둘, 셋.สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จ้าเราพูดเรื่องที่ตกใจที่ประเทศไทยข้อที่หนึ่งรุนวุ่นวายที่รถบัสกับรถขนของ
อ่าใช่ใช่
ทรัคม
อืมี
ตุ๊กตามิเชลินใช่ไหมครับก็
แล้วก็ลูกก็มันวุ่นวายมาก
โอ้วุ่นวายมากๆเออ
อ๋อ ใช่ใช่
จริงๆตอนแรกผมรู้สึกกลัว
กลัวมากนะครับ
เออแล้วที่รถบัสก็มีนารูโตะแต่นารูโตะก็หน้าตามีปัญหาหน้าตาติ๊งตองมาก
<laughs> ไม่เหมือนเหรอครับ
ไม่น่าจะอ๋อนี่เป็นนารูโตะแต่
อ๋อ
ก็ งงๆแล้วทุกมอนติ๊งตองเออ
<laughs>
ก็ช่วงนี้ก็เห็นเยอะๆก็ตอนนี้โอเคแต่ตอนแรกก็ งงๆแล้วโอ้ ทำไมทำแบบนั้น
ทำไมทำไมมีรูปขนาดนั้นเหรอครับ
เพราะว่ารถบัสเยอะๆก็เจ้าของหรือว่าลูกค้า ที่ไกลๆอ๋อนี่เป็นรถบัสของเรา นารูโตะเป็นของเราเออแบบนี้เออเข้าใจว่าที่เกาหลีก็
อ๋อ
ส่วนใหญ่รถบัสก็ออกแบบเหมือนเดิมก็ที่ ตอนไปเที่ยวก็จำไม่ได้แต่ถ้ารูปแปลกๆ
อ๋อใช่ใช่
เออน่าจะจำได้ใช่ไหมน่าจะเหตุผลที่ทำนี้ก็แบบนี้หรือเปล่าใช่ไหม
อ๋อ
ผมอัจฉริยะ
อ๋อ ใช่ใช่
ก็ที่เกาหลีก็ รถบัสออกแบบเหมือนเดิมก็บางครั้งคนสับสนแล้วนั่งผิด
อืมนั่งผิด
เออเร็วไปต่างจังหวัดเออ
อืม
ที่เกาหลีรถบัสออกแบบวุ่นวายไม่เยอะก็บางครั้งก็มีแต่นี่เป็นสำหรับโฆษณาหรือว่า น่ารักน่ารักสำหรับเด็กๆแต่ตอนดูรถบัสของไทยรู้สึกกลัวไม่น่ารัก แต่สงสัยว่าทำไมรถขนของก็มีตุ๊กตามิเชลินเยอะๆผมผมคิดว่านี่เป็นสำหรับปลอดภัยถ้า ผีที่ รถชนก็ถ้าดูตุ๊กตาก็กลัวแล้วผีออกไปปิ้ว หรือเปล่า ผมผมก็ไม่รู้นะครับอ๋ออย่างไรก็ตามก็เราเป็นคนเกาหลีก็ไม่เคยเห็นแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ตกใจเออ
<laughs> อ๋อ ใช่ครับตอนเล็กไม่เคยชินก็
เออ
ตกใจมากๆโอ้
ใช่ใช่ข้อสอง คิดว่าคนไทยชอบยูนิฟอร์มมากๆก็พยาบาลก็ ใส่ชุด แล้วก็ยามรปภก็ใส่ชุดแล้ว นักศึกษาก็ใส่ชุดตอนที่ บี ที เอส หรือว่าตอนนั่งรถบัสก็เห็นแล้วคิดว่าโอ้คนนี้อาชีพคืออะไรรู้จักกันใช่ไหม
อ่า
แต่จริงๆที่เกาหลีส่วนใหญ่ไม่ใส่ตอนไปบริษัทตอนไปทำงาน
ใช่ครับ
อ่า
ไม่ค่อยใส่
ใช่ถ้าพยาบาลก็ ที่ ทำงานก็เปลี่ยนชุด
อืม
เออ
เรียนชุดที่ทำงาน
ใช่แล้วก็ที่บริษัทก็เหมือนเดิมนะครับบริษัทก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่ยูนิฟอร์มไม่มียูนิฟอร์ม อืม
ส่วนใหญ่เขาใส่
ชุดธรรมดาเออแต่ผมไม่รู้ว่าคนไทยชอบใส่ชุดเยอะๆก็นี่เป็นคิดว่านี่เป็นเหมือนเดิมกับประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่าใช่ไหมประเทศญี่ปุ่นก็ทำแบบนี้หรือเปล่า
อ๋อแต่ที่ไทยก็มหาลัยก็ใส่
ใช่
ใส่ยูนิฟอร์มด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็คนเกาหลีส่วนใหญ่คิดว่าโอ้นักศึกษาก็ใส่ชุดก็ตกใจ
ตอนแรกที่ผมไปอะไรนะมหาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็มีคนเขาก็เคยเห็นที่คนใส่ยูนิฟอร์ม
ธรรมศาสตร์ ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนแรกก็ผมคิดว่าเขาเป็นนักเรียนที่
อืม
ประถมปัถมัธยมประประมาณนี้นะครับ
อ่า
ไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นนักศึกษาที่มหาลัย
ใช่ใช่ใช่ แต่จริงๆผมชอบใส่ชุดนักศึกษาแล้วตอนเรียนที่ธรรมศาสตร์ก็ผมใส่ชุด
อ๋อ
สนุกครับสนุกจริงๆที่เกาหลีนักศึกษาไม่เคยใส่ชุดแต่ก็โรงเรียนมัธยมต้นกับมัธยมปลาย
เขาใส่ยูนิฟอร์ม
ใส่ยูนิฟอร์มเราก็ใส่ใช่ไหม
เคยใส่ครับ
เคยใส่แต่จริงๆก็ตอนผมเรียนก็ต้องตัดผมสั้นๆด้วย
ใช่ใช่
แล้วถ้าชุด สกปรกก็โดนตีเออแต่ช่วงนี้น่าจะก็ดีขึ้น
ตอนที่ เปลี่ยนแล้ว
อ่าช่วงนี้ก็เปลี่ยนแล้ว
กฎหมายมันเปลี่ยนแล้ว
เออก็ต้องไม่ต้องสั้นๆแต่
ตีไม่ได้
เออตีไม่ได้
ช่วงนี้ตีไม่ได้
ข้อสามที่ประเทศไทยตอนทำพิธีขอผลใช้ตุ๊กตาโดราเอมอน
โดราเอมอนเหรอครับ
ใช่ตุ๊กตาโดราเอมอน
โอ้
น่าน่าจะคนนี้ไม่รู้รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้
อ่าโดราเอมอน
อ่า เออใช่จริงๆประมาณสี่ปีก่อนห้าปีก่อนที่เกาหลีนี่มีชื่อเสียงมากๆใช่ใช่ใช่เออผมจำได้ว่า
เขาออกเหรอครับ อืม
สมัยก่อนที่ประเทศไทยใช้แมวแมวตัวจริงเก่งเพราะว่าแมวไม่ชอบน้ำใช่ไหมแล้วถ้าเขาร้องไห้ก็ฝนตกได้เออคนไทยคิดว่าแบบนี้
อ่า
เออไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจแต่ผมจำได้
ก็สมัยก่อน
สมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้คนที่รักสัตว์ก็บอกว่าอย่าทำแบบนี้
อ่า
ก็ใช้โดราเอมอนเพราะว่าโดราเอมอนก็เป็น robot ของแมวใช่ไหม
อ๋อ <laughs> ใช่ใช่
เออเออ
ก็มันคล้ายกันนะครับ
ใช่ที่เกาหลีจริงๆที่เป็นมีชื่อเสียงเพราะว่าทุกคนคิดว่าโอ้น่ารักน่ารัก
อ๋อ
เออน่ารักน่ารักก็ที่เป็น ก็ดีนะครับเพราะว่าที่เป็นของวัฒนธรรมใช่ไหมแต่วัฒนธรรมไม่เปลี่ยนเยอะ
อืม
เออแล้วรู้สึกว่าน่ารักน่ารัก
อืม
เออก็
โอ้โดราเอมอน
เออวิธีการดีเออ
อ๋อ
ไม่แน่ใจช่วงนี้ก็ทำแบบนี้หรือเปล่า
ใส่โดราเอมอนแล้วตกจริงหรือเปล่า
บางคนบอกว่าตกจริง
โอ้
เออไม่แน่ใจนี่เป็นจริงหรือเปล่าแต่ผมจำได้แบบนี้เออข้อสี่โฆษณากลัว
ว้าว
ที่กล่องบุหรี่
แล้วก็มันตั้งกันยังไงครับกับกับเกาหลี
จริงๆตอนผมมาที่ประเทศไทยตอนแรกก็ที่เกาหลีไม่มีโฆษณาแปลกๆแบบนี้ แต่ช่วงนี้ก็มีนะครับประมาณสามปีก่อนแต่ตอนผมอยู่ที่ประเทศเกาหลีก็ไม่มีแต่ตอนแรกที่ประเทศไทยมาแล้วซื้อบุหรี่แล้วโอ้โห ตกใจมากก็
อ่า
อะไรนะรูปแมลง
รูปรูปปอดมัน
เออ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 ใช่ใช่แล้วปักปักมีปัญหา
สีดำๆใช่ไหมครับเออ อืมก็มันสีดำๆอะไรก็สีดำ
อ่า ใช่ ก็จริงๆที่ก็ ตกใจมากๆอ่า
ๆอ๋อน่ากลัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ข้อหาตู้น้ำหยดเหรียญใช่ไหมตู้น้ำหยดเหรียญ
เหรียญ
เหรียญตู้น้ำหยดเหรียญเพราะว่าที่เกาหลีไม่มีแบบนี้เลยใช่ไหมผมจริงๆใช้บ่อยมาก อ่า
มันดีไหมครับ
ก็จริงๆบางครั้งรู้สึกว่านี่เป็นสกปรกหรือเปล่าแต่ ก็ราคาถูกมากใช่ไหมก็ผมดื่มเออราคาถูกมากหนึ่งลิตรละประมาณหนึ่งบาทใช่ไหม
ถูกมาก หนึ่งบาท
เออเออหนึ่งบาทเออ
โอ้โห
อ๋อเขาไม่เคยใช้เออ
อ๋อ
ผมใช้เยอะมากเออ
ถ้าซื้อที่เซเว่นมัน
สิบสี่บาทแบบนี้ใช่ไหม
สิบบาท
ยี่สิบบาทเออ
อืมใช่ใช่
เพราะว่าที่เกาหลีตอน ทำอาหารใช้น้ำประปาได้
ใช่ใช่
เออแต่ที่ประเทศไทยน้ำประปาใช้ไม่ได้ใช่ไหม ก็ต้องใช้น้ำเยอะๆ
อืม
ก็คิดว่าใช้นี้ผมคิดว่าราคาถูกกว่าใช่ไหม อ่า
อ๋อ
ก็ถ้าน้ำสกปรกก็ไม่เป็นไรผมเป็นคนที่สกปรกด้วยก็ อ่า
<laughs> แล้วก็ยังสุขภาพไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
เออจริงๆยังยังไม่รู้น่าจะผม
อ๋อ อ่า <laughs> ยังไม่รู้
ถ้าผมตายเร็วกว่าคุณนี่เป็นเหตุผลที่เออน้ำนี้ครับอ่าอ่า
<laughs> อ๋อ
โอเค
แต่ยังไม่ได้รู้สึกอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเคก็อาจจะไม่มีปัญหานะ
อ่าแต่ผมจำได้ว่า บางตู้น้ำเยลเลียนก็สกปรกแล้วเอ่อคนไทยบางคนบอกว่าอ๋ออย่าใช้ห้ามใช้นี้เครื่องนี้เพราะว่าสกปรกก็ผมผมจำได้แต่น่าจะนี่เป็นแล้วแต่ใช่ไหมแล้วแต่
อืม อาจจะแล้วแต่
อ่าแล้วแต่
มันอยู่ที่ไหน
ใช่
ใครดูแลอยู่หรือไม่ดูแล
ใช่ใช่ใช่
ก็จะเกี่ยวกับอย่างนั้นนะครับ
ถ้าผมตายเร็วมากนี่เป็น
อืม
เอ่อไม่ดีเออ
<laughs>
โอเค วันนี้เราพูดเรื่องที่ตกใจที่ประเทศไทยแล้วเจอกันครั้งหน้านะครับทุกคนบ๊ายบา
บายบายสวัสดีครั
ยสวัสดีครั บยินดีที่ได้รู้จักครับ
บ <laughs>
โอเคเดี๋ยว